หรับคลิปต่อไปนะครับ จะ พาคุณไปตกแต่งรูป ให้มันสวยๆตามสไตล์ของคุณนะครับ เริ่มแรกเลยให้คุณโหลด แอป Line Camera นะครับ โหลดเลยนะครับ โหลดลงเครื่องเก็บไว้เลย ยังไงต้องใช้แน่นอน นะครับ เวลาที่เราจะใช้เราก็มาที่ แอป Line Camera นะครับ กดเข้าไป โอเคนะครับ กดเข้ามาแล้ว เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้ เวลาที่เราจะทำถ้าเป็นภาพเดียวเราก็เลือกที่แกลเลอรี่นะครับ แต่ถ้าเป็นภาพประติดประต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือหลายๆภาพนะครับ เราก็กดเข้าไปณที่นี้ผมจะ ลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับที่แกลเลอรี่ นะครับ แล้วเราก็เข้าไปเลือกรูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพ เอ๊ะทำไมมันไม่ ขึ้น นะครับ สมมติว่าเราเลือกรูปนี้นะครับ เราเลือกมาแล้วเราก็กด เลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็น บันทึกให้เราแล้วเราก็อาจจะไปเลือก รูป ตกแต่งสีอะไรโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ ก็แล้วแต่ นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ ก็จะเก็บภาพนี้เอาไว้ ส่วน สมมุติว่าคุณ อยากจะเพิ่มรูปภาพ อะไรลงไปก็ให้กดที่หัวใจนะครับ แล้วก็มากดที่กรรไกรอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะอาจจะเอาภาพเล็กๆไปแปะอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ สมมุติว่าผมจะเอารูปเล็กๆอันนี้นะครับ ไปแปะเอาไว้ นะครับ ก็ไปวางเอาไว้เนาะ เอาคร่าวๆนะครับ หรือว่าท่านอาจจะมี โลโก้บริษัทนะครับ JC ก็มาวางตรงขวามือก็ได้นะครับ ผมลองทำให้ดูที กดไปที่หัวใจนะครับ กดที่กรรไกร มาเอา โลโก้ JC พอดีมีนะครับ ก็เลื่อนมาวางไว้ นะครับ จะปรับยังไงก็ได้นะครับ ให้มันดูสวยงาม จะย่อจะขยายได้หมดนะครับ ได้หมด ไม่มีปัญหา ยุบย่อ ยุบหนอพองหนอ โอเคก็วางไว้ นะครับแล้วก็เลื่อนมาอาจจะ พิมพ์เป็นตัวหนังสือ เช่นผมก็จะพิมพ์ว่า ชื่อผมก็คือ ภัส ชี้ ช่อง ทาง รวย แล้วก็ใส่เบอร์โทรไว้หน่อย อาจจะเป็นย่อๆไม่ต้องอะไรมากนะครับ ใส่เบอร์โทรของเราไป 08387355 โอเค นะครับเสร็จแล้วเราก็ กดคำว่าต่อไป ต่อไป ก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้เราเลือกอีก เยอะมากนะครับ ก็เลือกดูว่าเราจะเอาไหนในที่นี้เนี่ยผม เลือกเลยนะครับเอาอันแรกเลย จะโหลดมาให้ใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าเราจะเอาขนาดไหนก็ย่อได้ยุบได้ขยายได้ เลือกสีก็ได้นะครับ เปลี่ยนสี ก็มาวางไว้ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับก็ได้ครบหมดแล้วได้รูปเราได้ โลโก้ได้ภาพเล็กนะครับได้ มีชื่อมีเบอร์โทรครบแล้วนะครับแล้วก็ทำการ บันทึก ตรงเครื่องหมายบวกนะครับเห็นไหมครับเครื่องหมายบวก ลองเลื่อนดูอีก เลื่อนลงมาสวยกว่า นะครับหรือว่าให้มันกว้างอีกหน่อยก็ได้ ได้ชัดๆ จะปรับสีปรับแสงอะไรก็มีหมดเครื่องไม้เครื่องมือเขาเยอะนะครับ ก็ลองเลือกเล่นดูนะฮะณที่นี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวัน กดบันทึกเข้าไป เสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็ไปเซฟเก็บไว้ กดโอเค เรียบร้อยมันก็จะเซฟเก็บไว้ทีนี้เรามาดู ภาพประติดบ้าง ติดประต่อ นะครับ ขั้นแรกนะเราก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกคำว่า Gallery นะครับ ภาพก็จะออกมาประมาณนี้ นะ ที่ยอม มาเลือกตารางนะครับ ปฏิปต่อก็เลือกตารางมันจะมีบอกนะครับว่าจะเอากี่ภาพมี2ดูอันแรกนะครับ ก็มันจะมีเลข2อยู่เห็นไหมครับซ้ายมือ ครับเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วก็จะมี3 3ก็คือ3ภาพ3ช่อง4ช่องเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูมันจะมีเลขบอก5ช่อง6ช่อง7ช่อง8ช่อง มี9ช่องนะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปจะเลือกกี่ช่องก็ได้ณที่นี้ผมเอาแค่2ช่องก่อนนะครับ กดเข้าไปไปเลือกรูปภาพใส่ นะครับ เลือก2ช่อง2ช่องเนี่ยผมว่า เราใส่ไปภาพเดียวนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนนะครับคิดแคปชั่นดีๆนะครับ งามๆแล้วก็ให้มันแบบโดนใจอ่ะ แล้วเอาไปโพสต์ได้นะครับ จะใส่รูปก็ทำเหมือนเดิมนะครับเพิ่มรูปก็ไปที่หัวใจ นะครับแล้วก็กรรไกรนะครับ ใส่ภาพเราเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิม หรือจะไปใส่ข้างบนก็ได้นะครับก็แล้วแต่จะวางตรงไหนก็ได้ นะครับ อันนี้เป็น ทำให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ พิมพ์ถ้าพิมพ์ตัวหนังสือก็เหมือนเดิมนะครับกดที่ตัว T แล้วก็มา T ข้อความ แล้วเราก็จะเอาภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็เลือกเอา นะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์ ยาน้ำดีกว่า ครับ ผมเอาแค่นี้นะครับผมก็ กดคำว่าต่อไป ครับมันก็เหมือนเดิมมันก็จะมาให้เลือกตัวอักษร ก็เลื่อนดูนะครับชอบแบบไหนก็เลื่อนดูจะเอาเอียงเอียงก็มี อันนี้ก็เอียงนิดนึง เลื่อนมานะครับ เปลี่ยนสีก็เหมือนเดิมกดไปที่สีมันก็จะเปลี่ยนให้ นี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ กดเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับเครื่องหมายถูก ก็คือการเซฟนั่นแหละ เสร็จแล้วก็บันทึกอีก บันทึกลงเครื่องนะครับ เครื่องหมายถูก กดลงเนี่ยก็คือการบันทึกลงเครื่องของเราเก็บไว้ เสร็จสิ้นแล้วเราก็ กดโอเค เรียบร้อยนะครับ หรือว่าเราจะ ถ่ายรูปตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ทำให้ดูนะครับทำเอาเองนะครับ โอเค ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฝึกกันเองนะครับ